ค่ะเปิดประตูรีวิววันนี้กับเฌอ decorate ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสร้างเองนะคะ อยู่แถวโซนลาดพร้าว ซึ่งบ้านหลังนี้ต้องบอกก่อนว่าสร้างเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ แล้วด้านหลังของโมนะคะ ก็จะเป็นม่านม้วนค่ะ ซึ่งม่านม้วนจะมีทั้งหมด 4 ชุดนะคะ เราจะใช้รีโมทนะคะในการเปิดปิด แล้วก็สามารถใช้แยกจุดได้ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดจุดแรกให้ดูก่อนนะคะ ว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไง เผื่อลูกค้าซื้อไปแล้วก็ไม่ทราบในเรื่องของการใช้งาน เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้งานม่านม้วนมอเตอร์ค่ะ เราจะกดไปที่หมายเลข1ก่อนนะคะ หมายเลข1ก็คือชุดแรกค่ะ แล้วก็ทีนี้เราก็มาหยุดผ้าม่านม้วนกันนะคะ ระยะที่เราต้องการนะคะ เราสามารถหยุดได้เลย ต่อไปเราไปจุดที่2นะคะ สำหรับชุดที่3นะคะ เราจะใช้ให้มันลงมาพร้อมๆกัน ซึ่งในการตั้งค่ารีโมทนะคะ เราสามารถตั้งค่าได้เลยว่าต้องการให้แต่ละชุดลงมาแบบไหน ทีนี้ก็อยู่ที่ฟังก์ชันนะคะ แล้วก็การตั้งค่า ทีนี้เดี๋ยวจะมาโชว์ชุดที่3 เวลาที่เขารูดลงพร้อมกันนะคะ ใช้งานแบบไหน แล้วก็ใช้งานยังไง เรากดไปที่เลข3เลยค่ะ สำหรับฟังก์ชันที่ต้องการที่จะให้ม่านม้วนเปิดปิดทั้งหมดนะคะ เราก็สามารถเซตไว้ที่รีโมทได้นะคะสำหรับจุดนี้เราเซตไว้ที่ number หมายเลข4ค่ะ เวลาที่เราจะกดใช้งานเพื่อที่จะเปิดขึ้นแล้วก็เปิดลงนะคะ เราก็จะใช้หมายเลข4แล้วก็กดขึ้นได้เลยค่ะ ผ้าม่านม้วนทุกตัวนะคะ ก็จะทำงานพร้อมๆกันทั้งเปิดขึ้นแล้วก็ลงค่ะ